ขูดลิ้นนกขุนทอง แล้วนกขุนทองจะพูดได้ไหม
ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากตัวผมลุกลานเจ้าปักใต้ สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดงแข็งแข็งแต่จริงใจ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก ผมเคยทำคลิปเรื่องนี้เอาไว้คลิปหนึ่งครับ เรื่องราวของการขูดลิ้นนกขุนทองในคลิปนั้นผมได้ยืนยันว่านกขุนทองถึงแม้จะไม่ขูดลิ้นก็พูดได้ครับ ทีนี้วันนี้ ผมจะมาเล่านะครับจะมาเล่าเรื่องราวของการขูดลิ้นนกขุนทอง อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งครับ มีน้าท่านหนึ่ง เขาคุยกับผมว่านกเอี้ยงหรือนกขุนทองเนี่ย เขามีความสามารถที่จะขูดลิ้นเขามีคาถาเขามีเครื่องรางนะครับพอขูดลิ้นแล้วนกจะพูดได้ทุกตัว ทีนี้เขามาคุยอย่างนี้กับผม ผมเองก็เลย ถามน้าแกว่ามั่นใจใช่ไหมมั่นใจใช่ไหมว่าถ้าขูดแล้วจะพูดได้แกบอกว่ามั่นใจกูขูดมาเยอะแล้วกูขูดมาพูดได้ทุกตัว ผมก็เลยบอกนะว่าถ้างั้นดีเลยผมให้ตัวละ 2,000 ผมให้ตัวละ 2,000 แต่ขูดแล้วต้องพูดนะ พอขูดแล้วพูดเมื่อไหร่ผมให้เลยตัวละ 2,000 2,000 กี่ตัวก็ได้ผมไม่ขูดได้เป็น100ตัว1,000ตัวเลย โดยผมเดี๋ยวผมจะไปหานกที่อายุเยอะๆที่มันไม่พูดแล้วอ่ะ4 ปี 5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้น้าขูดมาจ้างน้าขูดตัวละ 2,000 พอขูดแล้วพูดถ้าพูดแล้วผมก็คงจะขายได้ราคาหรือไม่ก็ไปหานกป่ามาเลยสั่งนกป่าล็อตใหญ่ๆดิ้นๆมาเลยแล้วก็เดี๋ยวมาจ้างน้าขูดตัวละ 2,000 น้ารวยแน่ นะลืมบอกไปน้าแกมีอาชีพขึ้นน้ำตาลนะครับขึ้นน้ำตาลผมบอกว่าน้าไม่ต้องขึ้นน้ำตาลแล้วมารับจ้างขูดลิ้นนกขุนทองให้ผมก็พอ น้าแกก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่พูดนะสิมึงเอานกป่ามาเอานกดิ้นมากูขูดมันก็ไม่พูด ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับนะ เพราะว่านกขุนทองที่มันพูดมันไม่ได้พูดเพราะน้าขูดลิ้น มันพูดเพราะมันถึงเวลา ยกตัวอย่างว่านกตัวหนึ่งมันไม่พูดมาเป็นปีแล้วและบังเอิญนะแกไปขูดลิ้นแล้วมันได้จังหวะที่มันจะพูดพอดีมันก็เลยพูดนะครับ ทีนี้ น้าแกก็บอกว่า กูไม่ได้ขูดลิ้นนกขุนทองได้อย่างเดียวกูสามารถที่จะเอา เขียดตบปากเด็กอะท่องคาถาว่าคาถาแล้วเขียดตบปากแกบอกว่าลูกแกหลานแกเนี่ยนะหรือว่าเด็กในละแวกนี้เด็กคนไหนพูดไม่ได้เนี่ย2 ปี 3 ปีพูดไม่ได้เนี่ยเอามาให้แกตบปากและพูดได้ทุกคน ผมก็เลย get idea เลยบอกว่านะ ถ้าน้าพูดแบบนั้นนะถ้าน้ามั่นใจแบบนั้นนะคราวนี้เรารวยกันแน่นะแต่แบ่งคนละครึ่งนะขอคนละครึ่งนะ แกบอกว่าอะไรของมึงอีก ผมบอกว่า ถ้าน้าบอกว่าน้าเอาเขียดตบปากได้อะน้าเอาเขียดตบปากแล้วเด็กพูดอะ เดี๋ยวเราไปกันนะเราไปกันผมก็จะเลิกอาชีพช่างเหมือนกันน้าก็เลิกอาชีพ ขึ้นน้ำตาลได้เลยเรารวยแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปตบปากเด็กให้พูดแล้วเราจะขอ พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองเด็กอ่ะคนละแสนผมเชื่อเขาให้แน่นอนคนละแสนนะแกก็เลยบอกว่าโอ้ยก็เอาเขียดตบปากได้เป็นแสนเลยเหรอผมบอกว่าแสนนึงได้นะมากกว่าแสนก็ได้เพราะว่า คนพวกนี้เขาเสียค่าใช้จ่ายเป็นล้านแล้วเนาะในการรักษาลูกเขาอะ แกก็เลยถามว่าที่ไหนก็ไปตบปากที่ไหนไปเดี๋ยวไปตบปากผมบอกว่าที่โรงเรียนโสตนะ ที่โรงเรียนโสตอ่ะเด็กมันเป็นใบ้เด็กมันเป็นใบ้แล้วทีเนี้ยพ่อแม่ก็เสียเงินเป็นล้านแล้วในการรักษาเด็กใบ้อ่ะแล้วถ้าเราไปถึงเอาเขียดตบปากแล้วพูดเนี่ยแสนนึงได้แน่นอนเดี๋ยวนะ50,000ผม50,000นะแกก็บอกเฮ้ยเอ้ย ก็เด็กมันเป็นใบ้แล้วมันจะพูดได้ยังไง ผมก็เลยหันไปยิ้มยิ้มกับน้าแล้วก็บอกน้าว่านี่แหละครับน้า ที่น้า ขูดลิ้นนกขุนทองแล้วพูดได้หรือว่าที่น้าเอาเขียดตบปากแล้วเด็กพูดได้อะ มันถึงเวลาของมัน ถ้าเกิดว่าเจอนกขุนทองตัวที่ไม่พูดหรือว่าเจอนกขุนทองป่าที่ดิ้นดิ้นน่ะน้าขูดก็ไม่พูดหรอก ถ้าเจอเด็กที่มันเป็นใบ้นะตบให้ปากแตกตบให้เลือดออกอย่าว่าแต่เขียดเลยนะเอากบภูเขาตัวละ5 โลตบมันก็ไม่พูดครับนะเพราะว่า มันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้มันก็ไม่พูดแล้วทีเนี้ยไอ้ที่ว่าเราเอาเขียดตบปากหรือว่าเอาอะไรไปขูดลิ้นนกขุนทองแล้วนกพูดหรือว่าเด็กพูดเนี่ยจังหวะมันได้ครับ โดยหลักการแล้วอะครับ คนทุกคนที่มันไม่เป็นใบ้มันก็ต้องพูดได้ไม่วันก็วันหนึ่งอะช้าบ้างเร็วบ้าง นกขุนทองเองก็เหมือนกันตัวที่มันนิ่งตัวที่มัน IQ ดีอะมันก็ต้องพูดได้สักวันไม่วันก็วันจะเก่งหรือไม่เก่งก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้านกขุนทอง มันนิ่ง นะนกขุนทองมันเก่งมันต้องพูดสักวันครับ ผมยืนยันได้ครับว่าถึงแม้จะไม่ขูดลิ้นก็พูดได้ผมมีเยอะแยะมีหลายๆตัวครับที่ไม่ขูดลิ้นแล้วพูดได้ผมไม่เคยขูดลิ้นนกขุนทองเลยนกผมก็พูดได้ แต่นกขุนทองก็ไม่ได้พูดได้ทุกตัวนะครับผมเคยพูดมาตลอดว่าอัตราส่วนในการพูดได้ของนกแต่ละชนิดไม่เท่ากัน นกกิ้งโครงนกเอี้ยงอัตราส่วนในการพูดได้อยู่แค่ 10-20% นกขุนทองอัตราส่วนในการพูดได้อยู่ที่ 80% นะครับแอฟริกันเกรย์อัตราส่วนในการพูดได้อยู่ที่ 90% แต่นั่นหมายความว่า ไม่รวมกับนกป่าที่เราเอามาที่มันดิ้นดิ้นนะส่วนนกป่าที่เอามาเป็นลูกป้อนเนี่ยเอามาเลี้ยงมันก็พูดได้เป็นปกติส่วนนกป่าที่เป็นนกป่าดิ้นดิ้นมาเลยเราเอาจับมาตอนอายุเยอะๆตอนนกแก่ๆแบบนี้โอกาสที่จะพูดได้มันน้อยมาก นะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวขำๆนะมาเล่าสู่กันฟังขำๆส่วนพี่ๆที่ฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็พิจารณาเอานะครับส่วนพี่ท่านไหนที่คิดว่าตัวเองยังมูเตลูยังต้องการที่จะขูดก็ขูดครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้คัดค้านการขูดลิ้นไม่ได้คัดค้านการตัดแต่งปลายลิ้นครับแต่เอามาเล่าสู่กันฟังว่าโอกาสในการที่จะพูดได้ของนกขุนทองมันเป็นเรื่องของตัวนกกับตัวเราครับ ผมในทัศนะของผมผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกับการขูดลิ้นครับ ถ้าคนขูดลิ้นเก่งจริงต้องขูดลิ้นนกที่อายุเยอะแล้วถึงจะพูดได้แบบนั้นแหละครับชัดเจนว่ามันพูดได้เพราะขูดลิ้นครับ สำหรับวันนี้กับผมช่างเชษฐ์สงขลา ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ฝากพี่ๆติดตามผมในทุกช่องทางด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกลิ้งๆนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปใหม่ๆ สำหรับกับผมเองช่างเชษฐ์สงขลาขอสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะท่านจะติดขัดเรื่องอะไรก็สามารถที่จะถามผมได้ในทุกๆเรื่องหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปในเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าจะสามารถติดต่อใน ช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเขียวแอปฟ้าหรือว่าต่อนะครับติดขัดตรงไหนถามได้ทุกเรื่องครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แกก็ค่อยบอก